วันนี้เวลา 17:33 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายเบนาโด กอร์โดวา เตโย ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหรัฐเม็กซิโกประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหรัฐเม็กซิโกประจำประเทศไทยนายเบนาโด กอร์โดวา เตโย เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐเม็กซิโกประจำสาธารณรัฐตุรกีมาก่อน นายมูฮัมหมัด ฮุไซเอเม อัลไฟลากวี ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐคูเวตประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐคูเวตประจำประเทศไทยนายมูฮัมหมัด ฮุไซเอมเอ อัลไฟลากวีเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตแห่งรัฐคูเวตประจำสาธารณรัฐกานามาก่อน นายคาสุยะนาชิดะซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนายคาสุยะนาชิดะเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการใหญ่สำนักความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นมาก่อน นายไมเคิล จอร์จ ดีซอมเบรซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนายไมเคิล จอร์จ ดิซอมเบรเคยดำรงตำแหน่งเป็นทนายความหุ้นส่วนบริษัท Sullivan and Cromwell เขตบริหารพิเศษฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีนมาก่อน นางซาร่าเทเลอร์ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทยนางซาร่าเทเลอร์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเอเชียเหนือและโอชิเนียกระทรวงการต่างประเทศและการค้าระหว่างประเทศแคนาดามาก่อน